ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Something in the Woods นั่นเองซึ่งจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย อะไรวะเนี่ย คืออะไร จอดรถ ฉันต้องซื้อกาแฟสักแก้ว กาแฟ เนี่ยเหรอ อะไรเอ่ยอีก ออโตมาต้า ต้องไปที่เคาน์เตอร์เพื่อจ่ายตังค์ อะไรวะเนี่ย เจ้าของร้านอยู่ไหมเนี่ย สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาจ่ายตังค่ากาแฟนะครับ มีบางคนอยู่หลังร้าน บางทีอาจจะมีใครสักคนอยู่หลังร้านก็ได้นะ อะไรรอยเลือด อู้ ศพที่ไม่มีหัวงั้นเหรอ พระเจ้าช่วย เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย หัวของเขาถูกตัดออกไป ใครทำอะไรแบบนี้เนี่ย เราต้องหาทางออกแล้ว โอ้ย อะไรวะ ที่บุหรี่ มีควัน บุหรี่ยังมีควันอยู่เลย แปลกนะเนี่ย เขาอาจจะรีบมากโดยทิ้งมันไว้ Something in the wood มีอะไรในป่าไผ่ ถึงจะไม่มีต้นไผ่ก็เถอะ อะไรวะเนี่ย จะป่าออกไง ป้ายหยุด ต้องเอากาแฟโอ้ยยังห่วงกาแฟอีกเหรอ มึงยังจะห่วงกาแฟอีกเหรอเนี่ย กาแฟ ไปที่เคาน์เตอร์เพื่อจ่ายตังค์ บางทีอาจจะรีบมาก นี่ไง เสียงอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย ขึ้นไปอีก อะไรอ่ะ ไฟฉายนำทางทางนี้ มีเต็นท์ด้วย พวกคนเดินป่าแน่เลย แคมป์ไฟงั้นเหรอ ถั่วกระป๋องและหม้อ ดูเหมือนว่าถูกฆ่าระหว่างเตรียมอาหารอยู่ เต็นท์แคมปิ้ง ดูเหมือนจะมีคนเพิ่งออกไปเมื่อเร็วๆนี้นะเนี่ย แล้วเจ้าของอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ วันที่4 ผมอยู่ที่นี่คนเดียวกลางป่าลึก แต่ว่ามันก็ไม่ไกลจากปั๊มน้ำมัน ประมาณ10 นาทีได้ แต่ว่าการแคมปิ้งของผม ผมพยายามจะปีนเขา ผมท้าทายตัวเอง มันท้าทายมาก แต่ผมคิดว่า ผมจะทำมันพรุ่งนี้ ผมกำลังนั่งแคมป์ไฟอยู่ดีๆ enjoy กับ ความเงียบของธรรมชาติ มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม แต่ก็มีสัตว์แปลกๆ คล้ายๆมนุษย์อะ เสียงเคี้ยวกระดูกดังกล้วมกล้ามอยู่กลางค่ำคืน นี่แค่คืนแรกนะเนี่ย ที่ผมเข้าไปในป่า ท่ามกลางภูเขา แต่วันเวลาผ่านไปช้ามาก มันพยายามเข้าใกล้ผม คืนสุดท้ายเมื่อคืนนี้ ผมได้ยินว่ามันมาใกล้มาก ประมาณ 35 ฟุตได้ อยู่ห่างจากเต็นท์ผมประมาณ 35 ฟุตได้ คืนนั้น ผมได้ยินเสียงมันเดินรอบๆแคมป์ผมด้วย ผมภาวนาต่อพระเจ้า ว่ามันเป็นแค่สัตว์ป่าทีเถอะ แล้วผมก็เขียนบันทึกการเดินทาง แล้วก็มีถั่วอัดกระป๋อง ถั่วกระป๋องที่ผมซื้อมาจากร้านจากปั๊มน้ำมัน มันช่วยผมได้เยอะ ก็คือเกี่ยวกับคนที่เข้ามาตั้งแคมป์ที่นี่นะว่าเขาหายไปไหน อ่าฮะ นั่นไปไหนต่อได้อีกปะ หรือว่ามันแค่นี้ หืม โอ้ยเหี้ย กด control ยิงนึกว่ากด control นั่งที่ไหนได้มันยิงเลย โอ้โห รอยเลือดนะฮะ เขาหายไปตรงนี้ มันยังไปต่อได้อีกอะแต่ว่ามีน่าจะถูกกันไม่ให้ไปละมั้ง ว่าเราต้องกลับไปที่เดิมวะ คือแบบมีไฟชงไฟฉายพร้อมเลยนะเนี่ย อะไรวะ คนหายเห็นบ้างหรือเปล่า ต้องไงต่อเกมไม่ได้บอกอะไรเลย อ๋อเราเป็นตำรวจไง ที่จอดรถ แล้วไงต่อวันนี้อ่ะโอ้ เฮ้ยทางนี้มันไปต่อได้ โอ้ย อ๋อ เขาโดนแท้ไปแล้ว ศพที่ไม่มีลูกตางั้นเหรอโอ้พระเจ้าช่วย บางอย่าง บางสิ่งบางอย่างคว้านท้องเขาออกไปและตาเขาด้วย อ่ะมันไม่ใช่มนุษย์แล้วที่มันทำอะไรอย่างนี้ได้อ่ะ ก็อย่างว่ามันคงไม่ใช่เกมผีหรอกถ้าเกิดมันเป็นมนุษย์เลยนะ เฮ้ยอะไรวะ ก้มกล้ามก้มกล้าม
ใจเอ๋
เฮ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อ้าว ฮะ นานี่ อะไรวะเนี่ย ฉันต้องรายงานสิ่งนี้จะมีวิทยุสื่อสารในรถฉันน่ะ โอ้อะไรวะเนี่ยพระเจ้าจอร์จ กำลังแดกมันเลยอะไรอ่ะกิ่งไม้นะ ถูกกินครึ่งตัว ถูกกินครึ่งตัวงั้นเหรอ เวนดิโก้หรือไง น่าจะเวนดิโก้นะฮะ ผีป่า ผีป่าของคนอเมริกา มีวิทยุสื่อสารในรถ ตอนขึ้นเขามันดูลื่นๆนะแต่พอลงเขาเสือกกระตุก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้ย ขอบคุณ อะไรวะ อยู่ๆก็มีเสียงร้องแล้วก็ไปทั้งอย่างนี้ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ การออกแบบดีไซน์โค้ดเสียง ภาพ มิเชลอดัมสกี้ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมาก ก็คือ เป็นตำรวจซื้อกาแฟเจอศพเข้าไปในป่าเจอผีป่ายิงผีป่าตาย กลับไปเอาวิทยุอยู่ดีๆได้ยินเสียงผีป่าอีกแล้วเราก็ขับรถหนีออกไป ตีความยังไงวะเนี่ย ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แป้งโยคีในรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายกว่าแป้งโยคีในรัศมีวงกลมจำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลมแป้งโย